สินเชื่อสู้ภัยโควิด ผ่านแอปพลิเคชัน mymo จากธนาคารออมสิน สวัสดีครับ วันนี้ผมมีสินเชื่อนะครับสำหรับคนที่เดือดร้อนนะครับ เรื่องเงินและมีแอป mymo ของธนาคารออมสินอยู่แล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะพาทุกท่านไปแนะนำนะครับ สินเชื่อตัวนี้กัน เนื่องจากในสถานสถานการณ์โควิดนะครับ สิบเก้า ที่กำลังแพร่ระบาดในประเทศไทยอยู่ณขณะนี้ในระลอกที่สามนี้นะครับ ทำให้หลายท่านก็คงจะเดือดร้อน แล้วก็มีปัญหาทางด้านการเงินนะครับ ในเรื่องของเศรษฐกิจต่างๆ เพราะนั้นในเรื่องของสินเชื่อนะครับ สินเชื่อเนี่ยบางท่านอาจจะจำเป็นนะครับ เพื่อประคับประคองธุรกิจหรือประคับประคองชีวิตของของท่านได้นะครับนะในเรื่องการค้าขายต่างๆ วันนี้ก็มีมาแนะนำนะครับกันตัวหนึ่งของธนาคารออมสินนะครับ เนื่องจากเป็นสินเชื่อไม่เยอะมากนะครับ พอประทังชีวิตได้แล้วก็ดอกเบี้ยน้อยนะครับ อีกทั้งยังกู้ได้ง่ายๆนะครับ ลองไปดูทำความรู้จักกัน มาตรการสินเชื่อสู้ภัยโควิดนะครับ ของออมสินจะให้กู้เนี่ยรายละไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท เนื่องจากว่าเป็นสินเชื่อที่จำนวนหนี้เนี่ยน้อยนะครับ เขาเน้นให้กู้หลายๆ หลายๆคนหลายๆรายนะครับ เพื่อช่วยเหลือกระจายไปนะ ก็เลยให้รายละไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ มีอัตราดอกเบี้ยคงที่ ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะครับ คือดอกเบี้ยไม่ถึงไม่ถึง ห้าสิบ ตังค์อะนะ ต่อเดือนก็สำหรับสำหรับทั่วๆไปอย่างเราเลยนะครับ และระยะเวลาชำระคืนเงินกู้นะครับ ไม่เกิน สาม ปี แล้วก็มีการปลอดชำระเงินต้นและดอกเบี้ยอีก หก งวดแรกด้วยเช่นกัน เพราะนั้นเนี่ยตอบโจทย์สุดๆนะครับ สำหรับณตอนนี้เราหาทางเลือกไม่ได้แล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะไปหาเงินจากตรงจุดไหนนะ มาประคับประคองชีวิตให้รอดพ้นจากวิกฤตโควิดในช่วงเวลานี้ก็นี่อีกสินเชื่อหนึ่ง คุณสมบัติผู้กู้นะครับ หนึ่ง ประกอบอาชีพอิสระนะครับ ผู้ประกอบการรายย่อยต่างๆนี่เขาออกมาเพื่อเน้นรายย่อยโดยเฉพาะเลยนะครับ ผู้มีรายได้ประจำที่เป็นพนักงานบริษัทเอกชนด้วยเช่นกันนะครับระยะเวลาของโครงการเริ่มตั้งแต่ สิบสาม พฤษภาคมนะครับ อาทิตย์ที่แล้วเริ่มมาแล้ว ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกสี่ นะครับ ปีนี้นะ เพราะนั้นใครที่เดือดร้อนก็ลองไปดูนะครับ เอาล่ะสำหรับเฟสแรกนะครับก็เริ่มกู้ได้เลยตั้งแต่ สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับโดยเน้นย้ำกับลูกค้าในพื้นที่สีแดงเข้ม หก จังหวัดนะครับและต้องมีแอป mymo ก่อนวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม หกสี่ เท่านั้นคือต้องมีต้องมีการโหลดแอปนี้เข้ามาก่อนแล้วก็เปิดใช้งานแอปก่อนวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สำหรับพื้นที่แดงเข้ม หก จังหวัด แดงเข้ม หก จังหวัด อันได้แก่จังหวัดอะไรบ้างกรุงเทพมหานคร นนทบุรีปทุมธานีชลบุรีสมุทรปราการและเชียงใหม่นั่นเองนะครับพื้นที่สีแดงทั้งหลาย เฟสสองจะเริ่มกู้ได้ตั้งแต่ ยี่สิบ พฤษภาคม นะครับ หกสี่ เป็นต้นไปนะครับลูกค้าในพื้นที่ทั่วไปและก็มีแอป mymo ก่อนวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม หกสี่ คือแอป mymo เนี่ย ส่วนใหญ่ธนาคารออมสินเนี่ยก็จะ โปรโมทให้สมัครแอป mymo ตัวนี้แล้วนะเพราะว่าทำธุรกรรมได้หลายๆอย่างสำหรับคนที่มีธนาคารออมสินนะครับมีเปิดบัญชีกับธนาคารออมสินอยู่นะครับใครเปิด แอป mymo ไว้ก่อนวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมก็สามารถที่จะ ไป ยื่นเรื่องนะครับ ผ่านแอปพลิเคชันนะครับขอกู้ได้ และสำหรับเฟสสามลูกค้ากลุ่มอื่นๆที่สนใจยื่นกู้ธนาคารจะแจ้งกำหนดเวลาให้ทราบต่อไปนะครับคือ เฟสสาม รอแจ้งจากธนาคารนะครับสำหรับคนที่ เข้าเฟสหนึ่งเฟสสองก็ลองไปดูนะครับ นะแล้วก็คำเตือนต้องระมัดระวังด้วยนะครับธนาคารออมสินให้กู้ผ่านแอป mymo เท่านั้นโปรดอย่าหลงเชื่อการแอบอ้างชักชวนผ่านช่องทางอื่นๆเพราะเดี๋ยวนี้ รูปแบบธุรกรรมอะไรพวกนี้ มาในรูปแบบของออนไลน์เทคโนโลยีก็เยอะนะครับบางคนไปเผลอสมัครแอปไม่พึงประสงค์ที่มีการกู้ แล้วก็มีดอกเบี้ยหน้าเลือดเยอะไปหมดนะมีการ แฮ็กเอาข้อมูลสำคัญของคุณไปด้วยเพราะนั้นโหลดแอปอะไรมาก็ระมัดระวังนิดนึงแล้วก็ แอปกู้ต่างๆผ่านอินเทอร์เน็ตต่างๆผ่านแอปอะไรก็ตาม นะครับให้อ่านและดูศึกษาให้ดี พยายามอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับแอปพลิเคชัน ที่เราไม่รู้จักหรือแอปพลิเคชันที่เรามองไม่เห็นหน้าเห็นตานะ ซึ่งถ้าให้ผมแนะนำกันแบบตรงๆเลยก็คือให้ดูนะครับ หรือศึกษาจากแอปพลิเคชันจากธนาคารชั้นนำนะครับที่เปิดดำเนินการณปัจจุบันเนี่ยลองดูลองเข้าไปดูว่าเขามีมาตรการอะไรช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนด้านโควิดบ้างนะครับ นะเพราะในช่วงเวลาเนี้ย เป็นช่วงเวลาสำคัญที่เราต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกัน นะครับเพราะนั้นจะมีบางคนที่เป็นมิจฉาชีพแอบแฝงเข้ามาในช่วงเวลาสำคัญเหล่านี้ นะต้องระมัดระวังให้ดีนะครับโอเค สำหรับ สำหรับ เอกสารนะครับที่แจ้งออกมาเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะแล้วก็หรือท่านก็ดูผ่านคลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับ ออมสินขานรับมติครม.เยียวยาผู้ได้รับผลกระทบโควิดระบาดใหม่นะครับปล่อยสินเชื่อบรรเทาความเดือดร้อนรายละ ไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะให้ยื่นกู้ผ่าน mymo ตั้งแต่ สิบสาม พฤษภาคม นี้นะครับเฟสแรกเน้น หก จังหวัดสีแดงเข้มก่อนขยายผลช่วยเหลือทั่วประเทศในเฟสต่อไป นายวิทัยรัตนากรผู้อำนวยการธนาคารออมสินเปิดเผยว่าตามที่คณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติมาตรการเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจจากผลกระทบของการแพร่ระบาด ของโควิด สิบเก้า รอบสาม โดยรัฐบาลได้มอบหมายธนาคารออมสินเป็นผู้จัดทำมาตรการที่สามารถดำเนินการได้ทันทีด้วยมาตรการสินเชื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า วงเงินรวม หนึ่งหมื่น ล้านบาทนะครับเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจากการขาดรายได้อันเนื่องมาจากมาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดที่เข้มข้นขึ้นนะครับโดยผู้มีสิทธิ์ขอสินเชื่อได้แก่ผู้ประกอบอาชีพอิสระผู้ประกอบการรายย่อยรวมทั้งผู้มีรายได้ประจำของหน่วยงานเอกชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ไม่รวมผู้มีรายได้ประจำจากภาครัฐและรัฐวิสาหกิจนะครับโดยมีสัญชาติไทยอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปสำหรับวงเงินสินเชื่อกำหนดให้รายละไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท อัตราดอกเบี้ยคงที่ ศูนย์จุดสามห้า ต่อเดือนนะครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน ไม่ต้องมีหลักประกันการกู้นะครับระยะเวลาการกู้ไม่เกิน สาม ปีปลอดชำระเงินต้นและดอกเบี้ย หก งวดด้วยกัน นะครับสำหรับในระยะแรกของโครงการเพื่อเป็นการควบคุมและป้องกันปัญหาการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า จึงเริ่มให้บริการแก่ลูกค้าธนาคารที่เปิดใช้ mymo อยู่แล้วก่อนวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองห้าหกสี่ ซึ่งมีจำนวนมากกว่า เก้า ล้านคน โดยเริ่มจากลูกค้าที่ได้รับผลกระทบอยู่ในพื้นที่สีแดงเข้มนะครับ หก จังหวัดได้แก่กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี ชลบุรี สมุทรปราการ และเชียงใหม่ สามารถยื่นกู้ได้ผ่านแอป mymo ในวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองห้าหกสี่ เป็นต้นไป หลังจากนั้นในระยะต่อไปจึงขยายให้ลูกค้าในทุกพื้นที่ทั่วประเทศ ซึ่งจะเริ่มในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองห้าหกสี่ เป็นต้นไป ตามด้วยลูกค้ากลุ่มอื่นที่ไม่มีแอป mymo กำหนดสิ้นสุดระยะเวลาโครงการ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกสี่ หรือจนกว่าจะครบจำนวนวงเงินตามโครงการ ทั้งนี้ขอแจ้งย้ำว่าธนาคารให้บริการทางการเงินรูปแบบดิจิทัล ทางแอป mymo เท่านั้นจึงขอแจ้งเตือนระมัดระวังนะครับ โปรดอย่าหลงเชื่อมิจฉาชีพที่แอบอ้างและใช้โลโก้ของธนาคารออมสินติดต่อประชาชนด้วยช่องทางอื่นๆ เช่น ไลน์ หรือแอปพลิเคชันที่ไม่ใช่ mymo โปรดใช้ความระมัดระวังพิจารณาการตรวจสอบจากธนาคารออมสินก่อนทุกครั้ง โดยสามารถ ติดต่อผ่าน call center หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า นะครับ หรือ Facebook จี เอส บี นะครับ Society นะครับ ได้นะ เพราะนั้นเรามาระวังด้วยนะครับ อย่างที่ผมกล่าวไปว่าตัวเนี้ยเขาออกมาเพื่อช่วยเหลือ รายย่อยนะครับ หรือพนักงานประจำที่ได้รับผลกระทบ พนักงานประจำเอกชนที่ได้รับผลกระทบนะครับ โดยตรงรายย่อยนะครับ หรือหรือธุรกิจขนาดเล็กนะ ก็สามารถที่จะไปลองได้ เนื่องจากวงเงินเขาไม่ได้ให้เยอะนะ คือให้ประคับประคอง แล้วก็ให้ดอกเบี้ยต่ำ รวมถึงปลอดภาระ ดอกเบี้ยถึงหกเดือนเนี่ย ก็เป็นที่น่าสนใจนะครับ สำหรับคนที่ณตอนนี้ไม่รู้จะหันไปพึ่งใครนะ เพราะว่าเข้าใจดีนะครับ ในสถานการณ์เช่นนี้ บางคนตกงาน บางคนขายของไม่ดี นะครับ ก็ต้องการเงินนำไปต่อต่อทุนนะครับ หรือนำไปหมุน หรือนำไป ทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ เพื่อประคับประคองให้ผ่านณช่วงเวลานี้ได้นะครับ ก็ลองดูนะครับ เดี๋ยวมีความคืบหน้ายังไงเนี่ย ผมอาจจะเอามา อัปเดตนะครับ ในคลิปวิดีโอต่อไปนะ เป็นการช่วยช่วยเหลือเหลือซึ่งกันและกันนะครับ ใครที่ฟังคลิปวิดีโอนี้ก็ลองดูนะ ท่านสนใจก็ลองไปติดต่อธนาคารออมสินลองดูเลยนะครับ ในคลิปวิดีโอเนี้ยไม่มี นะครับ ไม่มีอะไรแอบแฝงอะไรทั้งสิ้นนะครับ มาแนะนำคือเห็นว่าดี ผมก็เลยมาแนะนำมา ให้ท่านทำความรู้จักกันนะครับ ขอขอบคุณนะครับ เว็บไซต์ จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับ เว็บไซต์ของธนาคารออมสินนะครับ ธนาคารเพื่อสังคม นะครับ มาณที่นี้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จากกันไปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับท่าน